ชอบเดินทางไปต่างจังหวัดบ้างคะยกมือหน่อยเร็ว
ใครเดินทางบ่อยไหมคะ
เดินทางบ่อยไหมคะ
ด้านนี้บอกเดินทางบ่อย
หลายๆคนเนี่ยชอบเที่ยวต่างจังหวัดไงนะคะกลัวไหมแก๊ปปาหิน
อ่า กลัวเซ
นะคะกลัวไหมลักขโมยของในรถ
เดี๋ยวทรัพย์สินหายนะ
นอกจากจะปกป้องทรัพย์สินของคุณแล้วยังปกป้องชีวิตของคุณได้อีกด้วยนะ
อ่าถูกต้องค่ะ
เดี๋ยวเราจะมาทดสอบกันค่ะว่าฟิล์มนิรภัยจาก Hi-Kool จะดีจริงหรือเปล่า
อ่า
ตอนนี้ค่ะน้องเดียค่ะเอาหินมา เอาขอดูขอดูหินน้องน้องเดียหน่อยค่ะ
เปิดเปิดหินเปิดหิน หินใหญ่เล
โอ้น้องเดียคะหินน้องใหญ่หินน้องใหญ่หินน้องเดียใหญ่ธรรมดา
ย
นะเอาสัมผัสหินน้องเดียหน่อยนะคะ
พี่คะสัมผัสแล้วหินหินน้องเดียเป็นไงบ้างคะ
หินจริงไหมคะ หินใหญ่
หินใหญ่อะ
หินเหลืออะไรอ่ะพี่ใหญ่อ่ะเราให้สัมผัสก่อนว่าหินจริงเออหินน้องใหญ่จริงๆนะจ๊ะ หินจริงแบบนี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะต้องเอาอาสาสมัครเนี่ยนะคะมาทดสอบกับฟิล์มกัน
เรื่อง ค่ะ
เดี๋ยวขอดูนะคะหล่อล่ำ
หล่อล่ำ
ไขมันเยอะ
กำยำกำยำอ่า
หล่อล่ำแบบไขมันเยอะมานี่เร็วมานี่เร็วโอ้
เออ
ยคนนี้เนี่ยคนนี้เนี่ยใช้ได้เลยนะคะเขาเป็นมือปาหินอยู่อยุธยา นะคะ
อยู่อยุธยาป่ะหรือสระบุรี
ใกล้ๆกันอยุธยาทีสระบุรีทีนะคะอ่ะสัมผัสหินเลยหินหนักไหมคะ
เออ
นะครับ
หินจริงไหมคะ
จริงๆครับ
หินดำไหมคะ
ครับ
<laughs> ต้องเลยหนึ่ง
ไม่ใช่ไม่ใช่แดงเหรอ
ดำดำไหมคะเดี๋ยวคราวนี้เนี่ยเดี๋ยวสอบถามชื่อก่อนชื่ออะไรคะ
ชื่อเบียร์
คุณเบียร์
น้องเบียร์
อ่า
น้องเบียร์ขาตรงนี้มีกระจกที่ติดฟิล์มนิรภัยจาก Hi-Kool เดี๋ยวน้องเบียร์ปาสุดชีวิตเลยนะเอาให้แรงที่สุดนะ
เออ
มีแรงเท่าไหร่ใส่มาเท่านั้นดูจากหุ่นของน้องเบียร์แล้วเชื่อว่ากระจกบานเท่านี้นะคะไม่ขนามือน้องเบียร์อย่างแน่นอน
อ่าฮะ
พี่นับหนึ่งสองสามจัดไป Hi-Kool น้องเบียร์ปาเลยนะเดี๋ยวเราชี้จุดเกิดเหตุก่อนขอ
เออ
ตรงกลางเลยค่ะเล่นดีๆนะเล่นดีๆนะอย่ามัวแต่มองน้องเดียอย่ามัวแต่มองน้องต้องแล้วหินเลยไปตรงนู้นนะคะ
เออ เออพร้อมนะพร้อมนะ
นะคะตรงกลางนะถ้าพร้อมแล้วคุณแคท
สามสองอย่าเพิ่งแป๊บหนึ่งต้องบอกจัดไปให้ครูก่อนแล้วค่อยมาอ่ะ
ขอ warm ขอ warm
สามสองหนึ่งจัดไปให้ครู
จัดไป Hi-Kool
โอ้
อุ้ย อุ้ยตายใครเป็นแฟนน้องเบียร์ต้องพิจารณานิดหนึ่งนะคะอย่าทำให้น้องเบียร์โมโหนะคะ
ย มือหนักนะเราเนี่ย
นะคะเป็นยังไงคะเดี๋ยวถามถามน้องเบียร์นิดหนึ่งเป็นยังไงคะ
ก็เหนียวดีครับ
เหนียวดีทนดีเดี๋ยวเราถามคนรอบข้างดูเออเป็นยังไงบ้างคะ
เออ
ก็เหนียวดีครับ
เออเหนียวมากเลยอ่ะเดี๋ยวให้น้องเดียสัมผัสดูซิว่าฟิล์มของเราเป็นยังไงบ้าง
เหนียวดี ตรวจสอบหน่อย เป็นไงบ้างคะน้องเดียขา
ปริ้ง
เออยังอยู่เหมือนเดิม
มืออยู่เหมือนเดิมเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าคุณติดฟิล์มนะคะของ Hi-Kool ซึ่งเป็นฟิล์มนิรภัยหนาหกมิลแบบนี้นะคะปกป้องทรัพย์สินของคุณได้อย่างแน่นอนปกป้องนะคะชีวิตของคุณแน่นอนตอนนี้เดี๋ยวเราแจกของรางวัลให้น้องเบียร์ก่อน
ค่ะ คุณคะ อ่ะรับไปเลยน้อง